สวัสดีค่ะเด็กๆ บ่ายนี้นะคะ คุณครูเนยมีนิทานเกี่ยวกับดอกไม้ใจดีกับผีเสื้อน้อย มาให้เด็กๆได้ชมกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องดอกไม้ใจดีกับผีเสื้อน้อย ณ สวนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์และเหล่าผีเสื้อสีสันสดใส ผีเสื้อทั้งหลายกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่มีผีเสื้อน้อยหนึ่งตัวที่ไม่ยอมออกไปเล่นกับใคร เพราะว่าตัวของผีเสื้อน้อยตัวนั้นไม่มีสีสันสดสวยเหมือนผีเสื้อตัวอื่นๆ เมื่อเหล่าดอกไม้เห็นดังนั้นจึงปรึกษากันว่าจะแบ่งสีสันของตนเองให้กับผีเสื้อน้อย เพื่อที่ให้ผีเสื้อน้อยมีสีสันสดสวยเหมือนผีเสื้อตัวอื่นๆ ผีเสื้อน้อยได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจมาก มันจึงบินไปหาดอกไม้ดอกแรก นั่นก็คือ ดอกทานตะวันสีเหลือง ผีเสื้อน้อยได้รับสีเหลืองจากดอกทานตะวันจนลำตัวกลายเป็นสีเหลือง ผีเสื้อน้อยกล่าวขอบคุณดอกทานตะวัน ผีเสื้อน้อยบินต่อไปหาดอกกล้วยไม้สีม่วง เมื่อผีเสื้อน้อยได้รับสีม่วงจากดอกกล้วยไม้ ปีกของผีเสื้อน้อยก็เริ่มมีสีม่วงปรากฏขึ้น ผีเสื้อน้อยกล่าวขอบคุณดอกกล้วยไม้และบินไปหาดอกไม้ดอกต่อไป ผีเสื้อน้อยบินมาจนถึงบ่อน้ำก็พบดอกบัวสีชมพู ผีเสื้อน้อยได้รับสีชมพูจากดอกบัวทำให้ปีกของผีเสื้อน้อยมีสีชมพูปรากฏขึ้น ผีเสื้อน้อยกล่าวขอบคุณดอกบัวและออกเดินทางไปหาดอกชบาสีแดง ผีเสื้อน้อยได้รับสีแดงจากดอกชบาทำให้ปีกของผีเสื้อมีสีแดงปรากฏขึ้น ผีเสื้อน้อยกล่าวขอบคุณดอกชบาและออกบินไปหาเจ้าดอกกุหลาบสีส้ม ผีเสื้อน้อยได้รับสีส้มจากดอกกุหลาบทำให้ปีกของผีเสื้อน้อยมีสีส้มปรากฏขึ้น และดอกไม้ดอกสุดท้ายที่ผีเสื้อน้อยบินไปหาก็คือ ดอกอัญชันสีน้ำเงินนั่นเอง ผีเสื้อน้อยได้รับสีน้ำเงินจากดอกอัญชันทำให้ปีกของผีเสื้อน้อยมีสีน้ำเงินปรากฏขึ้น ตอนนี้ตัวของผีเสื้อน้อยเต็มไปด้วยสีสันต่างๆ ที่ได้รับการแบ่งปันมาจากเหล่าดอกไม้ใจดี ผีเสื้อน้อยกล้าที่จะออกมาเล่นกับผีเสื้อตัวอื่นๆ และอาศัยอยู่ในสวนดอกไม้อย่างมีความสุขตลอดไป
นิทานเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันมากๆเลยใช่ไหมคะ สัปดาห์หน้าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กๆต้องคอยติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเนยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ